สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่า Tense เป็น Mind Map นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะที่ อี พี สอง นี้นะคะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นเล่าเรื่องของ Tense ตัวแรกในภาษาอังกฤษกันเลยดีกว่าค่ะ Verb tenses ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Present Simple Tense ค่ะ Present Simple Tense นั่นเองค่ะ หรือบางตำรานะคะอาจจะเรียกว่า the simple present tense ก็ได้สลับที่กันระหว่าง simple กับ present นะคะ แต่ความหมายก็จะเหมือนกันเหมือนเดิมค่ะ นั่นก็คือ verb tense ตัวที่หนึ่งในภาษาอังกฤษนั่นก็คือ present simple tense ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก หก แผนผังนี้เกี่ยวข้องอะไรกับ present simple tense ถ้าใครอยากจะทำตามนะคะ ก็วาดภาพรอได้เลยนะคะ มี หก แผนผังแล้วเรามาดูกันว่าแต่ละ หก แผนผังเราจะเขียนอะไรลงไปบ้างค่ะ มาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะเขียนอะไรลงไปเนาะ ก็อยากให้ทุกคนระบายสีไปเลยค่ะ ชอบสีอะไรนะคะ ก็ใส่ให้แต่ละแผนผังค่ะ อันนี้ตามใจทุกคนเลยนะคะ การใส่สีสันลงไปในแผนภาพในแผนผังมโนทัศน์หรือว่าใน Mind Map ของเรานี่นะคะ อาจจะช่วยให้เราเนี่ยจำสิ่งที่เราจดหรือว่าเขียนลงไปได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ จากการใส่สีสันเข้าไปนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะวาดภาพแล้วก็ใส่สีสันก็ได้เลยนะคะ Present Simple Tense เนี่ยนะคะ เป็นชื่อของ verb tense ตัวที่หนึ่งในภาษาอังกฤษค่ะ ถามว่าทุกคนควรจะจำได้ไหม ก็อยากจะให้ทุกคนลองจำดูนะคะ ให้จำง่ายๆค่ะว่า present ก็หมายถึงเวลาในปัจจุบัน ส่วนคำว่า tense เนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าหมายถึงกาลนะคะ หรือว่ารูปแบบของประโยคในภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นอยากจะให้โฟกัสไปที่คำว่า present present หมายถึงปัจจุบัน ส่วน simple หมายถึงง่ายๆค่ะ ถามว่ารูปแบบโครงสร้างของประโยคนี้จะเป็นอย่างไร นั่นก็คือจะเป็นรูปแบบโครงสร้างประโยคง่ายๆค่ะ ที่เกี่ยวกับเวลาในช่วงปัจจุบันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโครงสร้างของประโยค present simple tense นี้คืออะไรค่ะ โอเคนะคะ present simple tense มีโครงสร้างดังต่อไปนี้ค่ะ S บวก V บวก O นั่นก็คือ subject นะคะ บวก verb บวก object ประธานบวกกริยา และก็บวกกรรมนั่นเองค่ะ แต่ส่วนสำคัญจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงวงเล็บนี่ค่ะ วงเล็บ s or es นั่นเอง นั่นก็คือ verb นะคะคำกริยาเนี่ย จะเติม s หรือเติม es เมื่อใดขึ้นอยู่กับประธานเป็นหลักค่ะ ประธานก็คือ subject ของประโยคนั่นเองนะคะ ถ้าประธานเป็น I you we they แบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะใช้ verb แท้ช่องที่หนึ่งได้เลยนะคะ แต่ถ้าประธานเป็น he she it หรือประธานเป็นเอกพจน์ ดังนั้น verb ก็จะต้อง เปลี่ยนจากกริยาแท้ช่องที่ หนึ่ง เป็นกริยาที่เติม s หรือเติม es นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมากล่าวถึง การผัน verb นะคะ ในวงกลมสีเขียวตรงนี้ต่อไปนะคะ แต่ต่อไปขอให้ทุกคนมาดูตรงวงกลมอ้อตรงสี่เหลี่ยมสีม่วงนี้ก่อนเลยค่ะ สี่เหลี่ยมสีม่วงตรงนี้นะคะ จะกล่าวถึงการใช้ present simple tense ในภาษาอังกฤษค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูวิธีการใช้ present simple tense นะคะ วิธีการใช้ present simple tense อยากให้ทุกคนเรียนรู้เลยค่ะว่าการใช้ present simple tense เราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่ทำซ้ำๆ ทำจนเป็นนิสัย กิจวัตรประจำวัน ความจริง ความจริงตลอดกาล หรือประโยคอุทานค่ะ เรื่องแบบนี้นะคะมีอะไรบ้างนั่นก็คือกิจวัตรประจำวันทำซ้ำๆทำจนเป็นนิสัยเช่น I go to school by bus ฉันไปโรงเรียนด้วยรถเมล์ She walks to school เธอเดินไปโรงเรียน walk เติม s แบบนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนของวงกลมสีเขียวนี้ก็จะกล่าวถึงเรื่องของการผันคำกริยานั่นเองนะคะ ใน present simple tense จะมีการผันกริยาตามประธานเป็นหลักนะคะ แต่ถ้าประธานของประโยคนะคะเป็น I you we they Jane and Mary ก็คือประธานที่มี สอง คนขึ้นไปหรือประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ หรือว่า สอง สิ่ง สอง อย่าง verb ที่ตามมาก็จะต้องเป็น verb แท้ช่องที่ หนึ่ง ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าประธานเป็นประธานเอกพจน์นะคะ he she it Jane Jane คนเดียวนะคะ หรือ หนึ่ง สิ่ง หนึ่ง อย่าง verb ที่ตามมาก็จะต้องเป็น verb ที่เติม s หรือว่าเติม es นั่นเองค่ะ อ่าแต่ในที่นี้ก็จะเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง เหมือนกันนะคะ แต่เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ไม่พอค่ะ จะต้องเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ที่เติม s หรือว่าเติม es ด้วยค่ะ การผัน verb นะคะใน present simple tense นะคะ จะมีกฎอยู่ประมาณ สี่ ข้อด้วยกันนะคะ เหมือนกับวงกลมที่เพิ่มออกมา สี่ วงตรงนี้นั่นเองค่ะ อยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้นะคะ กฎแห่งการลงท้ายด้วยดังต่อไปนี้ค่ะ วงกลมที่ หนึ่ง นะคะ ลงท้ายด้วยตัวสะกดทั่วไปให้เติม s ได้เลยค่ะ เช่น work work ลงท้ายด้วยตัว k ใช่ไหมคะ เราก็แค่เติม s เป็น works แค่นั้นเอง sit sit ลงท้ายด้วยตัว t เราก็เติม s เป็น sits ได้เลยนั่นเองค่ะ ถ้าลงท้ายด้วยตัว y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เช่น cry cry ก็เปลี่ยนจาก cry จาก y เป็น i แล้วเติม es เป็น cries นั่นเอง hurry hurry ก็เปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es เป็น hurries นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ สาม นะคะ ลงท้ายด้วย s z ch sh and x นะคะ ถ้าลงท้ายด้วยเสียงสแบบนี้นะคะ ให้เราเติม es ลงไปค่ะ เติม es ลงไปค่ะ เช่น miss ก็เป็น misses buzz ก็เป็น buzz watch ก็เป็น watches นั่นเองค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายเป็นกฎข้อยกเว้นนะคะ กฎข้อยกเว้นคือให้เราเลือกเลือกใช้ให้ถูกค่ะว่าจะเป็น have หรือเป็น has เป็น go หรือ goes เติม es นะคะ ส่วน do ก็เป็น does นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การทำเป็นประโยคบอกเล่านี่เราก็ดูไปแล้วนะคะ ว่าจะต้องมีกฎในการผันคำกริยาอย่างไรบ้าง ต่อมาอยากจะให้ดูการทำเป็นประโยคคำถามกันดีกว่าค่ะ การทำเป็นประโยคคำถามในรูปแบบของ present simple tense เนี่ยนะคะ เราก็จะต้องใช้ verb ตัวนี้เข้ามาช่วยค่ะ นั่นก็คือ verb to do นั่นเองนะคะ ใช้ do เป็น verb ช่วยนั่นเองค่ะ do กับ does นั่นเองค่ะ จะเลือกใช้ do หรือว่า does มาสร้างเป็นประโยคคำถามก็ให้เราพิจารณาที่ประธานของประโยคเป็นหลักค่ะ ถ้าประธานของประโยคเป็น you เป็น they หรือ I you we they หรือประธานที่มีสองคนขึ้นไป เราก็จะเลือกใช้ do มาช่วยสร้างเป็นประโยคคำถามค่ะ สลับที่กันนิดนึงนะคะ จากประโยค you work here ก็หมายถึงคุณทำงานที่นี่เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะสร้างเป็นประโยคคำถามเป็น yes no question ให้ตอบว่าใช่หรือไม่ เราก็จงใช้ do มาตั้งที่ข้างหน้าของประโยคค่ะ เป็น do you work here? Do you work here? คุณทำงานที่นี่ไหม Do they go there often? Do they go there often? พวกเขาไปที่นั่นบ่อยหรือเปล่าแบบนี้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าประธานนะคะเป็น she เป็น he he she it ประธานหนึ่งคน ประธานเอกพจน์ หรือมีสิ่งของแค่มีสิ่งมีแค่หนึ่งอย่างหนึ่งสิ่งนะคะ เราก็จะใช้ does เข้ามาช่วยค่ะ เป็น Does she walk to school? Does she walk to school? หมายถึงหล่อนเดินไปโรงเรียนเหรอ โอ้ เพื่อนเราเก่งจังเลย แข็งแรงจังเลย เดินไปโรงเรียนได้ด้วยนะ Does he like football? Does he like football? เพื่อนฉันเนี่ยชอบเตะฟุตบอลไหม เพื่อนคนนั้นผู้ชายคนนั้นชอบเตะฟุตบอลหรือเปล่า ชอบฟุตบอลหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้ does เข้ามาช่วยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อมีประโยคคำถามแล้วก็จะต้องมีประโยคปฏิเสธค่ะ ประโยคปฏิเสธนะคะใน present simple tense เราก็จะใช้ do not เข้ามาช่วยสร้างให้เป็นประโยคปฏิเสธแค่นั้นเองค่ะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ you don't work here คุณไม่ได้ทำงานที่นี่นะคะ มันก็มาจากคำว่า do not นั่นเองค่ะ do บวก not นะคะ เราก็จะย่อเป็น don't นั่นเอง you don't work here.
They don't go there often. พวกเขาไม่ได้ไปที่นั่นบ่อยๆนะคะ เราก็ใช้ do not เหมือนกัน แล้วเราก็ย่อเหลือ don't นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็น he she it เราจะใช้เป็น does บวก not ค่ะ เป็น doesn't นั่นเองค่ะ She doesn't walk to school. เธอไม่ได้เดินไปโรงเรียนหรอกนะคะ ก็หมายถึงว่าเพื่อนเราอาจจะไม่ได้เดินไปโรงเรียนนะคะ เดินไม่ไหวโรงเรียนไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ He doesn't like football. He doesn't like football. Does not ก็เปลี่ยนเป็น doesn't ก็ย่อเป็น doesn't นั่นเองค่ะ เขาไม่ชอบฟุตบอลนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการใช้ประโยค การสร้างประโยคปฏิเสธใน present simple tense ค่ะ
ค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่สำคัญของ present simple tense นะคะ เวลาที่เราจะไปสังเกตแบบฝึกหัดหรือว่าข้อสอบนะคะ คำที่จะสามารถสังเกตได้ก็คือคำที่เป็น adverb of frequency ค่ะ ก็คือคำกริยาวิเศษบอกความถี่นั่นเอง คือถ้าทำบ่อยๆ ทำซ้ำ ทำจนเป็นนิสัย ทำจนเป็นกิจวัตร ก็ควรจะมีคำที่บ่งบอกว่าเป็นนิสัยเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ เช่น every day every day ก็คือทุกวัน every week ก็คือทุกอาทิตย์นั่นเองค่ะ always นะคะ ก็คือทำสม่ำเสมอ daily ก็คือทำทุกวัน often ทำบ่อยๆ ทำเป็นประจำนะคะ ส่วน usually ก็คือทำจนเป็นปกตินั่นเอง ก็อาจจะหมายถึงกิจวัตรประจำวันแบบนี้ ถ้าเราเจอคำเหล่านี้นะคะ ก็ให้อนุมานไว้ก่อนเลยค่ะว่าอาจจะเป็น present simple tense นะ และโจทย์จะให้เราทำอะไร โจทย์ก็มักจะให้เราเปลี่ยน verb นั่นเองค่ะ เปลี่ยน verb ให้ให้ตรงกับรูปของประธานนะคะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ verb ก็จะเป็น verb แท้ช่องที่หนึ่งได้ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าประธานเป็น he she it เป็น Jane คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ verb ก็จะต้องเติม s หรือว่าเติม es นั่นก็คือเราก็จะต้องมาดูอีกค่ะว่า verb ที่ใช้นั้นลงท้ายด้วยอะไรบ้าง ถ้าลงท้ายตามกฎต่อไปนี้ก็จะต้องเปลี่ยนตามกฎนั่นเองค่ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะเอาไว้สังเกตที่เป็น keywords ให้กับ present simple tense ก็คือ facts ค่ะ ก็คือความจริงนะคะ ความเป็นจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้คือ the earth moves around the sun นั่นก็หมายถึงว่าโลกนั้นหมุนรอบดวงอาทิตย์ พิสูจน์แล้วเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์ จะกี่ร้อยปี จะกี่ปี จะในอนาคต เมื่อไหร่ก็ตาม โลกก็จะยังคงหมุนรอบดวงอาทิตย์อยู่อย่างนี้นะคะ เป็นความจริงตลอดกาล เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ verb ที่เติม s ได้ เพราะว่าโลกของเรามีแค่ใบเดียวเท่านั้นเองนะคะ เราก็เลยจะต้องใช้ moves ที่เติม s นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อติชมอะไรนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาดู อี พี ต่อไปกันนะคะ จะเป็นเรื่องของ past simple tense นั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ